สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พ้อกันกับแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้ก็มีเวลาบ่โดนนะคะ แมวเหมียวมาส่งลูกไปเรียนวาดรูปนะคะ เบิ่งหัวยุ่งหัวฟู มื้อนี้อากาศหนาวมากค่ะ นี่ กระเป๋าโรงเรียนลูกก็ยังติดมานะคะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาสำรวจเห็ดอ่าหูหนูนะคะพี่น้อง เพราะว่าพี่ๆทางเยอรมันเพิ่นเก็บเห็ดหูหนูนะ แมวมื้อนี้บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเก็บนะคะ มื้อนี้มาสำรวจไว้ก่อน มื้อหลังจั่งสิพาเอาถุงมาเก็บค่ะเพื่อนๆ ไปเข้าป่าด้วยกันนะคะ หนาวค่ะ ตอนนี้แมวกะย่างเข้ามาในสวนสาธารณะนะคะ คนกะค่อนข้างสิย่างหลายนะ เพราะว่ามันบ่แม่นอ่าป่าใหญ่นะคะพี่น้อง กะถ้ามีให้เห็นกะอาจสิดีใจถ้าโชคดีถ้าได้เจอนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิกะศูนย์องศานะคะ ตอนเว้านี่กะควันออก มือเย็นแล้วค่ะ ขนาดมาแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวบ่ายสามอ่ามีเวลาอยู่สองชั่วโมงกว่า แมวสิสามารถย่างได้เนาะ เดี๋ยวบ่ายสามแมวก็ต้องกลับไปรับลูกอยู่ที่โรงเรียนวาดรูปนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะคะ ถ้าโชคดีอาจสิได้เจอเห็ดนางอ่าเห็ดหูหนูนะคะเพื่อนๆ
การเข้าป่าบ่เป็นผลค่ะเพื่อนๆ หนาวแรงกลับมาปอกอ่าทับทิมให้ไว้ให้ลูกดีกว่าเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่แมวก็อ่าเบิ่งจากใน YouTube นะคะเพื่อนๆว่าเขาปอกจั่งใดเนาะ เดี๋ยวแมวสิพาเพื่อนๆลองปอกเบิ่งเนาะค่ะเพื่อสิเอาใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูก บอกเลยว่าอ่าการปอกของแมวนี่คือปอกบ่เป็นนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิลองปอกนะคะว่าสิได้กินบ่เนาะ ทุกครั้งก็ซื้อมาก็มุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะ ทั่วสิได้กินเนาะจ้ะ
เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีอ่าเทคนิคดีๆก็บอกแมวแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าลูกมักกินแล้วก็แมวก็มักกิน แมวบอกว่าอ่าเด็กน้อยน่ะบ่ค่อยกินอาหารหรือขนมหรือผลไม้แปลกๆนะคะ ถ้าบ่แซ่บหรือแกะยากเขาสิบ่กินเลยนะคะ แมวก็พยายามสอนให้ลูกกินอ่าผลไม้ที่บ่น่าสิกินนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ยากลำบากจริงๆอ่ะกับการแกะขนาดเราเองนะคะ แกะยากเราก็บ่ค่อยอยากซื้อมากินนะคะ แต่วิตามินสูงนะคะ บำรุงสายตาดีต่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ แมวก็พยายามสอนลูกให้กินผลไม้ต่างๆนะคะ บางอย่างเขาลองแล้วเขาบ่ชอบเขาก็บ่กินอีกเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ก็สเปะสปะค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดมีอ่าวิธีแกะที่ดีกว่านี้ก็แนะนำแหน่เด้อค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายก็มุ่นเอเล่คือเก่าเพื่อนๆ เบิ่งสภาพเอาโลด สุดท้ายก็ต้องแกะออกมาเอาแต่ทีละเม็ดเหมือนเดิมนะจ๊ะ เบิ่งแหน่ โอ้ยลำบากนะคะ ของแซ่บมาคือกินลำบากแท้น้อ
แมวก็แกะได้ประมาณนึงล่ะค่ะเพื่อนๆ โอ้ยทุลักทุเลเห็นบ่ ทั่วสิแกะได้แมวก็แกะเอาใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูกนะคะ เดี๋ยวแมวก็สิไปรับนางมาบ้านนะคะ เพราะว่านางเลิกเรียนแล้วนะจ๊ะ ไปรับลูกก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาลูกสาวมาเต้นก่อนนะคะ วันเนี้ยกินแล้วก็เต้นประมาณนี้ล่ะค่ะ ถึกใจออกกำลังกายก่อนนะคะ เห็นบ่ ช่วงนี้นางกำลังเฮอเต้นแดนแบบเกาหลีนะคะเพื่อนๆ นี่เพื่อออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆหลังเลิกเรียนนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยก็มักเต้นมักร้องอยู่แล้วนะ ก็เลยตามใจนางนะคะ โอเค จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม บ๊ายบายจ้า